สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะคะ ให้เด่น 5 กับ 6 มานะคะ ก็ 5 ก็เข้ามาที่หลักร้อยนะคะ จับคู่ไม่เข้านะคะ จับคู่ให้ 5 2 5 3 6 2 6 3 3 ตัวเกือบ 3 ตัวแตกๆกันเลยทีเดียวนะคะ แต่เลข 6 กระดกเป็นเลข 9 ซะงั้นนะคะแอดมินก็ได้บอกไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ บอกว่าระวัง 6 จะกระดกเป็น 9 นะคะ แต่ว่าสูตรของใครก็ของมันนะคะ 6 ก็คือ 6 นะคะแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ อย่าเผลออย่าพลาดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ มาแล้วนะคะ อย่าเผลออย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ เด่น 8 กับ 9 นะคะ เด่น 8 กับ 9 9 จะกลายเป็น 6 อีกหรือเปล่านะก็ให้ระวังกันไว้แล้วกันนะคะ ก็ให้จับคู่มาที่ 8 2 8 3 8 4 นะคะ 9 2 9 3 9 4 ชุด 3 ตัวนะคะ 3 9 4 แล้วก็ 392 นะคะ อย่าเผลออย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้นะคะ เขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้นะคะ ไทยนะคะ 16 มิยนะคะ 67 นะคะ เด่นค่ะ 8 แล้วก็ 9 นะคะ จับคู่นะคะ 82 83 84 92 93 94 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ ชุด 3 ตัว 3 9 4 นะคะ แล้วก็ 3 9 2 เลย แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ของแอดหนุ่มสุพรรณก็เป็นตัวเลขอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะคะ เป็นตัวเลขก็ไม่มากคู่ไม่มากชุดเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อยเดินดีนะคะ 3 ตัวแตกๆก็มี 2 ตัว 3 ตัว 2 ตัวก็มาบ่อยๆนะคะ ส่วนเลขเด่นก็เข้าดีนะคะ เลขเด่นของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ เด่นนะคะ เด่น 8 แล้วก็ 9 นะคะ เด่น 8 กับ 9 นะคะ จับคู่นะคะ 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 3 9 4 3 9 2 นะคะ อย่าเผลออย่าพลาดนะคะสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอขอบคุณแอดหนุ่มสุพรรณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆๆปังๆๆรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ แอดมินก็ตามมาก็ค่อนข้างจะหลายงวดแล้วนะคะสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะคะก็ ถือว่าเป็นแนวทางที่เข้าบ่อยเดินดีนะคะแอดมิน คิดว่านะคะ ก็เลยเอามานำเสนอแอดมินไม่ได้นำเสนอหลายเจ้านะคะแอดมินจะนำเสนอเฉพาะ เจ้าที่เข้าดีๆแล้วก็เข้าบ่อยๆนะคะแอดมินก็จะพยายามหาแนวทาง ที่เข้าบ่อยเดินดีนะคะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ เผื่อว่าเราจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1ออกนะคะ593นะคะแล้วก็ เลขท้าย2ตัวออก42นะคะก็เข้าที่5หลักร้อยอยู่นะคะ ให้3ตัวมาที่563นะคะ663 526นะแอดมินเขียนผิดนะคะเลข6เป็นเลข9นะคะ เสียดายน่าเสียดายนะคะถ้าท่านใดที่ กลับหัวขึ้นก็น่าจะได้อยู่นะคะ แอดมินก็ได้ยินข่าวมาว่ามีคนที่ จับของแอดหนุ่มสุพรรณไปเป็นเลข9นะคะก็ได้3ตัวตรงๆเลยนะคะก็ให้ระวังไว้นะคะสำหรับ เลข9นะคะงวดนี้ก็เหมือนกันนะคะ9กับ6มีโอกาสมาได้นะคะ งวดที่ผ่านมาให้6เป็นเลข9งวดนี้ให้9มาจะเป็น6หรือเปล่านะคะก็ต้อง ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะคะแต่ตามหลักสูตรของเขาก็คือเลข9นะคะก็คือ8กับ9นะคะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนั่นแหละค่ะ ท่านใดที่ดวงดีๆก็ซื้อตัวไหนก็ถูกนะคะซื้อตัวไหนก็เข้าจับเจ้าไหนก็เข้านะคะ ถ้าไม่มีดวงจดไว้แล้วจดไว้อีกแคปไว้แล้วแคปไว้อีกก็ไม่ซื้อนะคะ ก็สักวันเรา ก็อาจจะถูกนะคะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะก็ทำบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆนะคะ ก็ท่านใดที่มีเลขดีมีเลขเด็ดเลขฝันแม่นๆก็ มาแนะนำแอดมินได้นะคะมาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะก็ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติรับชมรับฟังนะคะแล้วก็คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ